สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชม มาดูมาชม สายจกแพ็คคู่ครับ ไอ้หนุ่มตี๋จากแดนมังกรเจอไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซียครับ SANY SY 200C เจอ HITACHI ZX 200 5G ครับนะ 200-5G ว่ารุ่น 5 รุ่น 5G ไม่ค่อยได้เจอนานนะครับนะ โคจรมาเจอกัน ฮิตาชินั้นเล่นโคลนอยู่ครับ เป็น 5G ก็ถือว่าตัวท็อปเหมือนกันครับตัวนี้ ปัจจุบันเป็น 6G เนาะ เป็น 6G นี่เป็นการ SANY ก็ทอยดินครับขึ้นมา 204 ครับ กับ 5G ซึ่งน้ำหนัก หรือว่าค่าตัวน้ำหนัก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะเว้าให้ฟัง เดี๋ยวจะบอกสเปค บอกทุกอย่างที่รู้ครับ เป็นการน่าจะงานขุดลอกนะครับ เอาให้มันลึกอีกครับ อ่างใหญ่ ก็ต้องเอาโคลนออกก่อน SANY SY 200C รถขุดขนาด 20 ตันทั้งคู่ แต่ว่าน้ำหนักจริงๆ เขาอยู่ประมาณสัก 20 ตันครึ่งครับนะ ฮิตาชิก็ 20 ตันครึ่งเหมือนกันสำหรับ ZX 200 5G แต่ว่ามีกล้องหลังนะ มีกล้องหลังสำหรับ 5G ประกอบหรือว่าผลิตที่อินโดนีเซียครับ ส่วน SANY นั้นเดินทางมาจากแดนแผ่นดินใหญ่ ค่าตัวเนี่ย ค่าตัวไม่แรงครับนะ ปัจจุบันอยู่ที่ 3,900,000 นะครับ สำหรับ 204 ใช้เครื่องมิตซูบิชินะครับ ส่วนฮิตาชินั้นใช้อีซูซุ เป็น 6 สูบนะครับ SANY ใช้ 4 สูบ มิตซูบิชิ CM50 ก็ 4 สูบเทอร์โบความเร็วครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ พลังม้าก็ 158 นะครับ 158 พลังม้า วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาทีได้ ฮิตาชินี่ 5G นี่ใช้เครื่อง 6 สูบเทอร์โบนะครับ หรือว่า 6 สูบ เป็นอีซูซุนะครับ 6 สูบ Direct Injection เป็น CC 6BG 1T ครับนะ เป็น 6BG นี่นะครับ เครื่อง Direct นะ ก็เทอร์โบชาร์จนะครับ After Cooler ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ทั้งคู่แหละ <laughs> ก็ต้องระบายความร้อนด้วยน้ำนะ ถ้าไประบายความร้อนด้วยโออิชิเนี่ยไม่ได้พี่น้อง <laughs> ก็ เป็นระบายความร้อนด้วยน้ำ ขำๆอาจจะระบายความร้อนด้วย โออิชิ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก3แฉกฮิตาชิไม่มีครับนะฮิตาชิไม่มี ส่วนไบเทคนะ80เหมือนกันครับ roller 7ตัว carrier 2 SANY ส่วน 5G ฮิตาชินั้นใช้ roller หมดเลยครับ ดูการทำงานครับ สำหรับ bucket ถ้าเทียบกันก็ SANY จะใหญ่กว่าครับนะ SANY จะใหญ่กว่า 0.93 ลูกบาศก์เมตร ฮิตาชิน่าจะ ฮิตาชิอาจจะ จริงๆแล้วฮิตาชิบุ้งกีเขาจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับนะ น่าจะ 0.85 ก็ดูการ โคจรมาเจอกันครับสำหรับ SANY SY 200C กับ Hitachi 5G ความเร็วก็ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับครับ ส่วนฮิตาชินั้น168นะครับ168พลังม้าวัดรอบเครื่องก็ 2,100 รอบต่อนาทีสำหรับ Isuzu 6BG 1T ครับนะเป็น6สูบ Direct นะ พลังม้า จะเยอะกว่า SANY 200C นั้น อยู่ที่10ตัวด้วยกันครับนะ558กับ168นะครับ วัดรอบเครื่องก็เยอะกว่านะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่จะชื่นชอบ สำหรับฮิตาชิก็กำเนิดเกิดที่ แดนปลาดิบนะสมัยก่อน ยุคแรกๆก็ UH ตระกูล UH มาเป็น EX แล้วก็ ZX นะครับ ส่วน SANY นั้นมาแรงแซงทางโค้งครับ เป็นรถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่ที่มาทำตลาดอยู่เมืองไทยก็ได้รับความนิยมมากครับแล้วก็ฉีกวงการรถขุดให้ตะลึงครับเรื่องค่าตัว ทำให้ทุกค่ายนั้นต้อง คิดเรื่องค่าตัวครับเพื่อลด ค่าตัวให้ถูกลงทำให้ผู้บริโภค หรือว่า เซียนรถขุดนั้นได้ เลือกใช้รถขุดที่ ค่าตัวไม่แรงครับ ก็ทำงานได้เหมือนกัน อย่าง 200C นี่ 3,900,000 PM อะไรเหมือนกันนะครับ 7,000 ประกันชิ้นส่วนเหมือนกัน ดูแล ทุกอย่างเหมือนกันครับนะ ก็ใช้งานได้พี่น้อง ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนใช้เนาะ พูดถึง 3 ล้านก็ ยิ่งรถขุดก็ทำเงินปีหนึ่งก็เป็นล้านกันนะครับ ถ้าบริหารจัดการดีๆ ส่วนปั๊มนั้น K3B ครับ K3B 204 นี่ตัวเดินคายาบ้า ฮิตาชิ ใช้ปั๊มฮิตาชิครับนะ ช่วงล่างพอๆ กัน ถือว่าน้ำหนักคือมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ สำหรับ SANY SY 200C กับฮิตาชิ 5G เอาพามาดูอีกมุมหนึ่งครับ ดูหลายๆ มุม ดิ ตรงนี้ใกล้หน่อยพี่น้อง ใกล้หน่อย เอ๊ะ ต้องใช้รถดำวิ่งไหมเนี่ย เดินหาร่มน้อง เดินหาร่มหน่อย ดูกันจะๆ ตรงนี้เลย เห็นกล้องหลังครับ โอ้ ไล่เลนน้อง ไล่เลน โอ้ แต่ข้างล่างดินแข็งดีครับ <laughs> โอ้ สวิงเร็วเหมือนกันครับ SANY นี่ ไล่เลนน่าจะมีปลาไหลครับ เลนไม่เยอะเท่าไหร่ ข้างล่างดินแข็งอยู่ หลอดไฟ LED ครับ สว่างจัดจ้านสำหรับ SANY ส่วนฮิตาชิก็ยังใช้หลอดไฟธรรมดาอยู่ครับนะ <laughs> ก็ดูความแข็งแกร่ง ความหล่อ ความเท่ก็คล้ายๆ กันพี่น้อง คล้ายๆ กัน <laughs> ดูลักษณะบูมอาร์ม การเชื่อม ผมดูรอยเชื่อมนี่ รถขุดขนาดใหญ่ 20 ตันนี่ ก็คล้ายๆ กันครับนะ คล้ายๆ กันนะ ดังฟึดเหมือนกัน ถ้าเจอปลาไหลก็เสร็จแล้วครับ คนขับก็ต้องลงมาเอาหน่อยนะ ลงมาเพื่อเอาไปประกอบอาหาร รถใหญ่ๆ ก็เหมาะสำหรับงานขุดลอกอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้กับรถดำ พี่น้อง รถดำหกล้อนี่ งานบ้านๆ เนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับนะ ผมแนะนำว่าจะ 135 จะดีกว่า หรือว่า 120 103 135 140 ประมาณนี้ครับ จะเหมาะ แต่ว่าถ้าเป็นระบบบริษัท หจก. ใหญ่ๆ ทำงานหลวงใหญ่ๆ ก็ต้องใช้ระดับ 20 ตันนะครับ 20 ตัน 21 22 นะ ประมาณนี้ ก็ว่ากันไปครับนะ นี่ก็เล่าสู่กันฟัง ส่วนท่านที่จะทำธุรกิจ ธุรกิจดิน ธุรกิจรถขุดก็ต้องใจรัก เพราะว่าบางทีก็นอนกลางดินกินกลางทรายครับนะ ไม่ได้นอนบ้านนะ นอนอยู่ในบ่อในทุ่งนานะครับ โดยเฉพาะคนขับ คนขับก็ฝีมือดี เงินก็ถือว่าเงินดีครับนะ สำหรับการขับรถขุด หมายถึงว่าพนักงานขับรถขุดนี่ยังมีความต้องการเยอะครับนะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะ ก็ค่าตัวทำงานในห้องแอร์น้อง ห้องแอร์เย็นฉ่ำ ส่วน <laughs> ค่าแรงเนาะ ค่าแรงคนขับก็น่าจะวันละ 500 อัพอะ จนถึงวันละ 1,000 หรือว่าเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละ 100 ชั่วโมงละ 50 บาท แล้วแต่ ถ้าโซนภาคอีสาน โซนบุรีรัมย์ก็จะค่าตัวไม่แพงเท่าไหร่ 500 600 700 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแถวตะวันออก แถวจันทบุรีนี่ ระยอง จันทร์ ตราดก็จะ โอ้โห คิดกันเป็นชั่วโมงเลยนะ ชั่วโมงละ 100 200 150 นะครับ คนขับ นั่นก็ถือว่าตลาดยังมีความต้องการอยู่ครับ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง ส่วนจะได้ดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่ตัวเรานะครับ คนขับก็บางท่านก็ชอบดื่มเนาะ <laughs> ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าบางทีก็เจอเถ้าแก่ดี คนขับดีเถ้าแก่ดีก็โอเคครับ คนขับดีเถ้าแก่ไม่ดีก็มีเหมือนกันครับ ทุกวงการนะ งั้นก็ลองไปคิดดูครับนะ ท่านใดที่ถนัดหรือว่าการทำธุรกิจ ก็เดี๋ยวนี้มันรถขุดมันก็เยอะครับนะ เยอะ ในเมืองไทยเยอะมาก แต่งานก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ท่านลองไปคิดดูว่าเหมาะไม่เหมาะสำหรับท่านไหม ผมก็ชาติ เจริญทรัพย์นั้นรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ไม่ได้ว่าให้ตัดสินใจว่าต้องทำนะครับ เพราะว่าอาชีพนั้นมีเยอะ เยอะแยะไปหมดนะ ไม่จำเป็นต้องทำรถขุดก็ได้ครับ อาชีพอื่นมีเยอะนะ แต่ถ้าใจรักก็จัดไปนะ เพราะว่าค่อนข้างจะใช้ทุนสูงนะครับ แหม พูดไปพูดมาก็คอแห้งน้อง คอแห้งนะ ต้องขออภัย อ่ะ จบด้วยฮิตาชิ 5G ครับ ZX 200 5G กับ SANY SY 200C โคจรมาเจอกันจัดเต็มครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ